ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะนักเตะที่ค่าพลังเพิ่มแล้วก็นักเตะที่ค่าพลังลดนะครับผมลดในสี่ เพิ่มเนี่ยแปดคนนะครับผมใครเพิ่มบ้างใครลดบ้างนะดูชุดแรกก่อนนะครับผมชุดนี้มีใครเพิ่มนะครับผมโอซิเพนนะบวกหนึ่งอันนี้คือ standard นะ อันนี้คือนักเตะ standard นะครับผมที่ค่าพลังเพิ่มแล้วก็ลดนะฮะโอซิเพนบวกหนึ่งจากเก้าสิบห้ารวม boost แล้วนะอันนี้คือ boost ค่าพลังแล้วจากเก้าสิบห้าเป็นเก้าสิบหก โอซิเพนนะก็ตัวเด่นของนาโปลีเลยนะครับผมคนที่สองก็นาโปลีเหมือนกันนะครับผมอ่าควารัสเคเลียนะฮะควารัสเคเลียก็อยู่ที่เก้าสิบห้าเพิ่มมาห้าเลยนะ คนนี้โดดมาห้าจากเก้าสิบมาเป็นเก้าสิบห้าก็ค่อนข้างกระโดดเลยนะครับผมควารัสเคเลียนะแล้วก็มีบุกโยซากาบวกมาหนึ่งนะครับผมเพิ่มมาหนึ่งก็คือจากเก้าสิบห้าเป็นเก้าสิบหกนะครับแล้วก็คนนี้นะครับผมนะยิงบาซ่าเมื่อคืนเลยนะ ในแอนโทนีนะครับผมนะแอนโทนีเนี่ยบวกมาหนึ่งเหมือนกันจากเก้าสิบสี่มาเป็นเก้าสิบห้านะครับผมชุดที่สอง ปรึบคนนี้น้อยเออผมว่าไม่น่าขึ้นนะแต่มันก็ขึ้นไปแล้วนะครับผม จากเก้าสิบเจ็ดนะครับผมจากเก้าสิบเจ็ดมาเก้าสิบแปดแล้วก็ขึ้นมาหนึ่งเป็นเก้าสิบแปดนะคือถ้าใครมีเก้าสิบเจ็ดอยู่แล้วอยากได้เก้าสิบแปดต้องซื้อใหม่นะ ต้องซื้อใหม่นะซื้อมาอัพค่าพลังใหม่นะนายเออเนี่ยนะฮะไม่มีการอัปเดตจากตัวเดิมนะครับผมต้องซื้อใหม่เท่านั้นนะครับผมโอเค แล้วก็มีจูดเบลลิงแฮมนะครับผมจูดเนี่ยจากเก้าสิบห้าเป็นเก้าสิบเจ็ดคนนี้น่าเล่นเลยนะ นะเพิ่มขึ้นมาสองนะฮะโอเดกาดนะครับผมจากเก้าสิบห้าเป็นเก้าสิบหกนะมาร์ตินโอเดกาดบาลเบเด้ครับผมอันนี้น่าขึ้นมาก นะจากเก้าสิบห้าเป็นเก้าสิบหกเหมือนกันนะขึ้นมาหนึ่งพวกนี้นะฮะตั้งแต่ที่ค่าพลังขึ้นก็จะประมาณนี้ที่ขึ้นเยอะสุดก็จะเป็นอ่า อ่าควารัสเคเลียนะฮะขึ้นเยอะสุดขึ้นมาห้าเลยนะครับผมขึ้นสองมีใคร ขึ้นสองมี จูดจูดนะครับผมส่วนนักเตะที่ค่าพลังลดเนี่ยนี่เลยนะตัวเก่าๆนะครับผมตัวเก่าๆอายุเยอะๆสี่คนนี้แน่นอนนะครับผมคนแรกเลยเลวานจากหนึ่งร้อยเป็นเก้าสิบเก้าใครมีตัวเดิมอยู่แล้วก็ก็คงหนึ่งร้อยอยู่นะนะแต่ใครซื้อใหม่ก็เนี่ยตามนี้เลยผู้เล่นใหม่ก็จะได้ตัวเก้าสิบเก้าไปนะครับผมโอเคนะโมฮัมเหม็ดซาร่าเหมือนกันนะครับผมโมซาร่าเหมือนกันจากหนึ่งร้อยลดมาเหลือเก้าสิบแปดอันนี้ลดเยอะเกินผมว่าซาร่าแต่ก็ยังว่าแหละฟอร์ม ปีนี้ก็ ไม่ใช่ว่าจะดีนะก็ไม่ดีนะจริง เหมือนเงียบๆด้วยซ้ำซาร่าจากหนึ่งร้อยนะครับผมมาอยู่เก้าแปดก็เหมาะอยู่นะก็สมกับค่าพลังอยู่เลวันก็ก็โอเคอยู่โรนโดครับผมจากเก้าแปดเหลือเก้าหก ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะเก้าหกเนี่ยไม่ใช่น้อยนะก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะนะฮะลดไปสองนะครับผมและเป็น free agent ด้วยนะนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโอบลักนะครับผมคนนี้ตอนแรกมาเก้าแปดคือโหดมาก เก้าแปดครับพลังเก้าแปดคือคือดีจัดนะแล้วก็โดนลดมาเหลือเก้าหก นะฮะโอบลักก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนักเตะที่ถูกลดค่าพลังนะครับผมเลวานซาร่าโรนโดโอบลักก็เป็นตัวที่ เก่าๆทั้งนั้นแหละแต่ตัวใหม่ๆก็ก็มีเพิ่มนะในโอซิเมนก็ตัวใหม่นะที่แบบแบบแบบยังไงล่ะเรียกว่าอะไรนะ แบบเพิ่งมาเฉิดฉายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซาก้าอะไรเงี้ยฟอร์มดีแอนโทนีอะไรอย่างเงี้ยบาลเบดี้จูดโอเดกาดอย่างเงี้ยแต่นายเออเนี่ยผมยังคาใจอยู่ว่ามันเพิ่มได้ยังไงวะแล้วมันเจ็บยาวเลยนะ นะครับผมมันป่วยยาวเลยอะ เนี่ยสำหรับนอยเออร์และเพิ่มค่าพลังด้วย เนี่ยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่านักเตะที่ค่าพลังเพิ่มขึ้นตัวที่หลักๆเลยนะนะตัวหลักๆนะครับผมแล้วก็นักเตะที่ค่าพลังลดอันนี้ อ่าข้อมูลจากเพจฮับนะครับผมเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.